สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผม กำลังจะนอนแล้วนะครับ นี้มาอยู่ในเกมซอฟต์แวร์ใน
เปิดเพลงนอนเลยทีเลยฟังเพลง
part ที่2ครับ ครับ หมาย part ที่2นะครับ เดี๋ยวเบาๆเสียงก่อน ปึ๊บเข้าไปเล่นกันเลย ไม่มัวรีรอ อันนี้เราจะอัดแค่ <coughs> 3ผมจะเล่นแค่4ตาพอนะ4ตา จะจบเลย แบตจะหมดอีกด้วยนะ <coughs> เอาเสียงเลย ดังแหละ ปิดเสียงไปเลยไหม ปิดไปเลยปิดเสียงไปเลย นี่ผมได้ตัวใหม่ <coughs> เพิ่งจะ ได้ เมื่อเย็นนี้นะครับ เมื่อ5 โมงเย็นเนี่ยผมได้ ตัวนี้ก็ต้องใช้หมวก3อันนะ จะซื้อได้ก็ต้องเปิดกล่อง รอนะครับ ปึ๊บ เปิดนิดเดียวก็พอแล้ว แค่ไข่เดียวพอครับ ตื่นไปแล้ว ปึ๊บเก็บเหรียญไป เวลาเล่นนะอย่าลืมเหรียญนะเพราะว่าเหรียญ เป็นสิ่งของที่เราต้องการ สำหรับ การเล่น ว้าวเฮ้ย ตาที่1จบเหตุแล้ว
เปิดเพลงไอ้บึ้งได้รับไอ้ที เปิดเพลงไว้
อุ้ย อย่าพูดเลย ตึ๊บ ตาที่2ตัวนี้มันจะแบบเล่นฝืดๆอยู่นะ แต่ไม่ค่อยดี ผมมีใช้2ตัวนะเล่น ใช้ตัวนี้แล้วก็ไอตัวที่เล่นในวันหนึ่ง ไอตัวที่ผมว่าวิ่งเร็วอะ part แรกยังไม่รุ่งเรือง แบตจะหมดแล้ว ตืดเก็บเหรียญเข้าไว้ เก็บเหรียญเข้าไว้ เก็บเหรียญเข้าไว้ อันนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายก่อนนอนนะดูคลิปนี้แล้วก็นอน อันนี้ก็ทำเช้าเลยนะ ตอนนี้ช่องผมก็มีคนติดตามถึง3 คนแล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามด้วยนะ เฮ้ยปุ๊บนี่ว้าว ปุ๊บตี ติงได้ทัน ตาสองทำไมมันนานจังวะ เฮ้ย เกือบ เฮ้ยเก็บกล้อง ดียังได้กล้องมา โอ้ เลี้ยวผิดครับตาสองก็ตายไปแล้ว ได้อะไรวิทยุครับ เราจะอันนี้เลยนะตาสาม จะไม่มัวรีรอนะ อันนี้ผมจะหาอย่างรีบเลยนะเพราะว่าจะนอนแล้ว พรุ่งนี้ได้ตื่นแต่เช้า มาทำคลิป ตอนนี้ช่องผมก็ กำลังทยอยทำนะครับตอนนี้ ผมก็เพิ่งเริ่มทำคลิป 2017 นะ เป็นคลิปใหม่ๆ ยังไม่ถึง1 ปี โหลดจะโหลด เฮ้ยกอง มีกล่องด้วย กล่องมาอยู่อะไรตรงนี้ เฮ้ย ชิบหลบได้ อุ้ย ตาสามเลยครับ เรยุเหมือนเดิม ตาสุดท้ายครับ ตาปิดฉากแล้ว ตืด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  ว้าไป นี่นะครับ จะกดเข้ามาดูทำไมเนี่ย บ๊ายบายครับลาไปก่อน